โอเคครับ ถัดมาก็ข้อ สิบเก้าถึงสี่สิบ นะครับ ก็จะพูดถึงว่า เป็นคำถามเกี่ยวกับการบันทึกรายการค้า โดยบอกว่าบริษัท เจ เอส นะครับ บันทึกบัญชีสินค้าโดยใช้วิธี perpetual inventory นะครับ ทีนี้ รายการที่ให้มาตอนต้นก็คือ งบทดลองณวันสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ทีนี้ก็คือถามถึง การบันทึกรายการค้าใน เดือนมกราปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ว่า มีอะไรบ้างนะครับ นี่เขาบอกว่าวันที่ สี่ มกราคมนะครับ วันที่ สี่ มกราคม ขายสินค้าให้บริษัท อาร์ เอ็ม จำกัดเป็นเงินเชื่อ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ซึ่งมีต้นทุน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาขาย เงื่อนไขคือ สองทับสิบ เอ็น ทับสามสิบ โดยผู้ซื้อจ่ายค่าขนส่งเองนะครับ ปกติแล้ว นะครับสำหรับ perpetual นี่เราต้องทราบต้นทุนขายด้วยว่าคือเท่าไหร่นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คือสิ่งที่โจทย์ให้มาคือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท นั่นหมายความว่า ต้นทุนขายก็คือ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทคูณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับ สิบสอง เจ็ด แปดสิบสี่ คือ แปดหมื่นสี่พัน บาทนะครับ อันนี้ แปดหมื่นสี่พัน บาท แล้วก็ตรง นัยยะอันนี้เราเห็นได้ว่าถ้าหากมีเงื่อนไขการค้าตรงนี้ นะครับ สองทับสิบ เอ็น ทับสามสิบ ก็เป็นตัวที่บอกให้เราทราบว่าการขายรายเนี้ยเป็นการขายเชื่อนะครับ การบันทึกรายการค้าในคำถามข้อ สิบเก้าถึงยี่สิบ นะครับ ก็ถามว่า รายการค้าวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด บันทึกรายการในสมุดรายวันทั่วไปอย่างไรนะครับ โดยอะไรนะ โดยบันทึก เดบิตและเครดิตบัญชีอะไรนะครับ โดยทั่วไป ในการขายสินค้าเป็นเงินเชื่อเราก็จะเดบิตบัญชีลูกหนี้ ด้วยราคาขาย แล้วก็เครดิตบัญชี ขายด้วยราคาขายก็คือเดบิตลูกหนี้ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท แล้วก็เครดิตบัญชีขาย หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ทีนี้ความพิเศษของการบันทึกแบบ perpetual หรือความแตกต่างอันหนึ่ง ที่แตกต่างจาก periodic ก็คือ ในการบันทึกแบบ perpetual เนี่ยทุกครั้งที่มีการขายเนี่ย <coughs> โทษครับ เราจะบันทึก เราจะบันทึกต้นทุนขายไว้ด้วยนะครับ ต้นทุนขาย nature เป็น เดบิต เราจะเดบิตต้นทุนขายด้วยราคาทุนนะครับ ราคาทุนก็คือ แปดหมื่นสี่พัน บาท จากนั้นก็เครดิตบัญชีสินค้าออกด้วยยอด แปดหมื่นสี่พัน บาทเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นข้อนี้คือเราก็จะใช้ตัวเลือกข้อที่ สาม นะครับ โอเคนะครับอ่าอันนี้นะครับ จากนั้นมาเขาถามว่า รายการค้าในวันที่ห้านะครับข้อยี่สิบเอ็ดถามว่า ยี่สิบสองถามว่ารายการค้าในวันที่ห้ามกราคม จะบันทึกในสมุดรายวันทั่วไปอย่างไรนะครับ วันที่ห้าคือการจ่ายค่าขนส่งแทนบริษัท อาร์ เอ็ม นะกิจการ สำรองจ่ายค่าขนส่งแทน อาร์ เอ็ม ไปก่อน หนึ่งพัน บาทซึ่ง ตัวนี้ ผู้ซื้อก็คือ อาร์ เอ็ม เป็นผู้รับผิดชอบดังนั้นเราก็ บันทึกตั้ง อาร์ เอ็ม เป็น ลูกหนี้เพิ่มเติมนะครับด้วยการเดบิต บัญชีลูกหนี้ อาร์ เอ็ม นะครับ หนึ่งพัน บาทแล้วก็ เครดิตบัญชีอะไรครับ บัญชีเงินสดเนื่องจากว่าเราจ่ายเงินสดสำรองไปให้นะครับก็ใช้ตัวเลือกข้อที่ สองนะครับตัวเลือกข้อที่สอง จากนั้นนะครับในข้อ ยี่สิบสามถามว่า มีการจ่ายชำระเงินให้เจ้าหนี้จำนวน เจ็ดหมื่น บาทนะครับ รายการวันที่แปดจ่ายชำระให้เจ้าหนี้ เจ็ดหมื่น บาท การจ่ายรายการนี้ ไม่ได้ให้ อะไรเป็นพิเศษก็คือเราก็ถือซะว่าเป็นการจ่ายด้วย เงินสดนั่นเองนะครับ ก็เมื่อจ่ายเงินสดเราก็ เครดิตเงินสด เจ็ดหมื่น นะครับแล้วก็ เดบิตบัญชีอะไรครับการจ่ายนี่เป็นการจ่ายเพื่อลดหนี้ใช่ไหมจ่ายเจ้าหนี้ทำให้หนี้ลดลงก็คือ เดบิตบัญชีเจ้าหนี้นะครับ ข้อนี้เรามาดูซิว่ามีอะไรเอ่ย จ่ายเจ้าหนี้อันนี้ไม่ใช่นะครับ ทุนเรือนหุ้น เงินสดกับเจ้าหนี้เจ้าหนี้กับเงินสดก็ต้องเป็นเดบิตเจ้าหนี้เครดิตเงินสด เจ็ดหมื่น บาทนะครับใช้ตัวเลือกข้อที่สี่ จากนั้น ข้อที่ยี่สิบสี่นะครับ ถามว่ารายการค้าในวันที่สิบมกราคมนะครับบันทึกรายการอย่างไร รายการในวันที่สิบพูดถึงว่าอะไรครับ ซื้อสินค้าเป็นเงินเชื่อ หนึ่งแสน บาทจากบริษัท เค ซี ที เงื่อนไข สองทับสิบ เอ็น ทับสามสิบ ผู้ซื้อจ่ายค่าขนส่งเองนั่นหมายความว่า กรณีนี้นะครับเรา ต้อง จ่ายค่าขนส่งเองนะครับและทีนี้ค่าขนส่งตัวนี้ถือเป็นอะไรครับ ค่าขนส่งเข้าเป็น ต้นทุนค่าสินค้าด้วยนะครับเป็นต้นทุนค่าสินค้าเนื่องจากเป็น transport in นะค่าขนส่งเข้านะครับ ข้อสิบ สินค้าเราซื้อเป็นเงินเชื่อ หนึ่งแสน บาท หนึ่งแสน บาทที่ซื้อเข้ามานี่คืออะไรครับ เป็นราคาทุนอยู่แล้วนะครับ เป็นราคาทุนดังนั้น เราก็ เดบิต บัญชี สินค้า หนึ่งแสน แล้วก็เครดิตบัญชีเจ้าหนี้ หนึ่งแสน นะครับก็คือใช้ตัวเลือกข้อที่ หนึ่งนะครับ บัญชีสินค้า หนึ่งแสน เจ้าหนี้ หนึ่งแสน นะครับ เนื่องจากว่าเป็นการบันทึกแบบ perpetual perpetual ก็คือเราบันทึกเข้าที่บัญชีสินค้าโดยตรงนะครับ ใน perpetual inventory นี้จะไม่มีบัญชีซื้อ นะครับ ไม่มีบัญชีซื้อ ทุกอย่างกระทำโดยตรงผ่านเข้าบัญชีสินค้า นะครับ จากนั้นถัดมาในวันที่ สิบเอ็ด ก็คือคำถามข้อที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ถามว่าวันที่ สิบเอ็ด เนี่ย บริษัท เค ซี ที จ่ายค่าขนส่งแทนกิจการนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เนี่ย เราจะบันทึกรายการอย่างไร อย่างที่เราบอกไว้ว่า ค่าขนส่งขาเข้าตัวนี้ของเราเป็นของเรานะฮะ ดังนั้นก็คือว่าเป็น ส่วนหนึ่งของตัวต้นทุนค่าสินค้าด้วยนะครับ ดังนั้นเราก็จะ เดบิตเข้าบัญชี สินค้านะครับ แล้วก็เครดิตบัญชีเจ้าหนี้นะครับ ซึ่งเราจะสังเกตเห็นแล้วตรงนี้นะครับ ในข้อที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เนี่ยก็คือเป็นเรื่องของการซื้อสินค้าเข้า การซื้อสินค้าเข้าเราบันทึกโดยตรงเข้าที่บัญชีสินค้าด้วย ราคาทุนของสินค้าที่เราซื้อมานะครับ ส่วนใน คำถามแรกข้อ สิบเก้าถึงยี่สิบ เมื่อมีการขายสินค้านะครับ เราก็บันทึก ขายปกติก็คือเดบิตลูกหนี้เครดิตขายด้วยราคาขาย จากนั้นเราก็ บันทึกต้นทุนขายด้วยการเดบิตต้นทุนขายแล้วก็เครดิตสินค้าออก ด้วยราคาทุน นะครับ อันนี้ก็คือจะสอดคล้องกันก็คือบัญชีสินค้าเนี่ย จะถูกเข้ามาด้วยราคาทุน แล้วก็ออกไปด้วยราคาทุนนะครับ ความแตกต่างจะมีเพียงแค่ว่า รายการค่าขนส่งเข้าเนี่ยเราไม่บันทึกแยกในบัญชี ค่าขนส่ง แต่เราบันทึกเข้าเป็นตัว ต้นทุนของสินค้าเลย เนื่องจากว่าเราถือว่าค่าขนส่งขาเข้านี้ เป็น ส่วนหนึ่งของต้นทุนสินค้านั่นเองนะครับ แล้วเดี๋ยวเรา มาต่อกันในข้อที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด นะครับ โอเค พักไว้สักครู่หนึ่งนะครับ โอเค